อ่ะสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของอัตราส่วนและการเขียนอัตราส่วนกันนะครับ ผม คำถามครับ ทุกคนเคยเห็นผลการแข่งขันกีฬาที่เป็นฟุตบอลอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นสวีเดนชนะเกาหลีใต้หนึ่งต่อศูนย์ เบลเยียมชนะ ปานามาสามต่อศูนย์ อังกฤษชนะตูนิเซียสองต่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับ หรือ ในรูปด้านขวา คือรถยนต์ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกิน หกสิบ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในจำนวนนี้ขอยกตัวอย่างดังรูปข้างล่างนี้นะครับผม หนึ่งต่อศูนย์ สามต่อศูนย์ สองต่อหนึ่ง หรือ แปดสิบ หกสิบ และ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไอ้จำนวนเหล่านี้เราเรียกว่าอะไรครับ ทุกคนทราบไหมครับ ไหนลองคิดสิครับ ลองคิด ลองคิด นะครับ จำนวนเหล่านี้ ก็คือ อัตราส่วน ซึ่ง อัตราส่วน ความหมายของมันก็คือ ความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ น้ำส้มสามแก้ว กับน้ำมะนาวหนึ่งแก้ว ถ้าครูจะเอาอัตราส่วนน้ำมะนาวสามแก้วต่อน้ำส้มหนึ่งแก้วมาเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้ดังนี้ครับ อัตรา สามารถเขียนในรูปอัตราส่วนของปริมาณน้ำส้มต่อน้ำมะนาวคือ สามต่อหนึ่ง ทำไมต้องสามต่อหนึ่งครับ เพราะน้ำส้มมีสามแก้วครับ ก็เลยเป็นสาม น้ำมะนาวมีหนึ่งก็คือสามต่อหนึ่ง กลับกัน ถ้าครูจะเขียนอัตราส่วนของน้ำมะนาว น้ำมะนาวนะครับ ต่อน้ำส้ม ก็จะได้น้ำมะนาวมีอยู่หนึ่งแก้วต่อน้ำส้มสามแก้วก็จะเป็นหนึ่งต่อสาม นะครับผม การเขียนอัตราส่วนนะครับ ต้องดูก่อนว่าเรากำหนดอะไร เรากำหนดอะไรขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเรากำหนดน้ำส้มขึ้นมาก่อน เลขอัตราส่วนของน้ำส้มก็จะขึ้นมาก่อน แต่ถ้าเรากำหนดน้ำมะนาวไว้ข้างหลัง ก็น้ำมะนาวก็จะขึ้นข้างหลังนะครับผม แต่ถ้ากลับกลับกันถ้ากำหนดน้ำมะนาวไว้ข้างหน้า เลขหนึ่งก็จะขึ้นข้างหน้า น้ำส้มต่อข้างหลังก็จะขึ้นข้างหลัง โอเคนะครับผม ไปสไลด์ถัดไปนะครับ อย่างที่บอกไปครับในความหมายของอัตราส่วน การเขียนการเขียนแสดงอัตราส่วนเนี่ย มันจะบอกอยู่แล้วสามารถเขียนอยู่ในรูปหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ ในกรณีการเขียนเปรียบเทียบปริมาณถ้ามีหน่วยเดียวกัน เราจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำเค้กโดยใช้แป้งสาลีสี่ถ้วยตวง ผสมกับแป้งข้าวเจ้าสองถ้วยตวง จะเขียนเป็นอัตราส่วนอ่ะเดี๋ยวดูก่อนครับ หน่วยปริมาณนะครับ ถ้วยตวงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเขียนอัตราส่วนเราจะไม่เขียนหน่วยกำกับ ก็จะได้ อัตราส่วนของปริมาณแป้งสาลีต่อแป้งข้าวเจ้า คือเท่าไหร่ครับ แป้งสาลี ต่อแป้งข้าวเจ้าคือเท่าไหร่ครับ สี่ต่อสองนะครับผม ข้อต่อไปครับ จัดแถวนักเรียนโดยในแถวมีนักเรียนชายสิบคนและนักเรียนหญิงสิบคน เห็นไหมครับ หน่วยคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจะเขียนอยู่ในรูปอัตราส่วนของ นักเรียนชาย ต่อ นักเรียนหญิง นะครับ คือสิบต่อหก เนี่ยครับ การเขียนอัตราส่วนถ้ามีหน่วยเดียวกัน เราจะไม่เขียนหน่วยกำกับนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดเราเจอในกรณีที่เปรียบเทียบปริมาณที่ไม่ใช่อัตราหน่วยเดียวกันล่ะ หรือหน่วยต่างกันนะครับ เราจะเขียนยังไงมาดูนะครับ อย่างเช่น ดินสอสี่แท่งราคาสิบสองบาท เห็นไหมครับ แท่งกับบาทหน่วยต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเปรียบเทียบอัตราส่วนจะเป็นดังนี้ครับ เขียนในรูปอัตราส่วนของดินสอต่อราคาก็คือ ปกติคือเราจะบอกว่า สี่ต่อสิบสอง ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ให้เราเขียนหน่วยกำกับด้วยก็จะเป็น สี่บาท เอ้ย สี่แท่งต่อสิบสองบาท ย้ำนะครับ สี่แท่งต่อสิบสองบาทครับ อีกข้อหนึ่งครับ รถประจำทาง วิ่งด้วยระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลา สอง ชั่วโมง เห็นไหมครับ หน่วยกิโลเมตรกับชั่วโมง หน่วยต่างกัน เพราะฉะนั้น เขียนในรูปอัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาก็จะได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อ สอง ชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อ สอง ชั่วโมงนะครับ อ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบ ถ้าเขียนอัตราส่วนในปริมาณที่ หน่วยต่างกัน หรือคนละหน่วย จะต้องเขียนหน่วยกำกับด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ ทดสอบ ข้อหนึ่งพ่อชงโอวัลตินโดยใส่โอวัลตินสามช้อนผสมกับน้ำตาลสองช้อน เราจะเขียนอัตราส่วนของโอวัลตินต่อน้ำตาลคือเท่าไหร่ครับอะดูก่อนข้อนี้ตอบก่อนครับว่าหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกัน เห็นไหมข้อนี้ช้อนกับช้อนแสดงว่าหน่วยเดียวกันแล้วก็ ใส่ตัวเลขไปเลยคือโอวัลตินต่อน้ำตาลก็คือสามต่อ สองนะครับต่อมาครับข้อสอง รถยนต์ขับได้ระยะทางห้าสิบกิโลเมตรใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสี่ลิตร ถ้าเราจะเขียนอัตราส่วนของระยะทางต่อน้ำมันเชื้อเพลิงคือเท่าไหร่ครับดูดูกันนะข้อนี้เห็นไหมระยะทางเป็นกิโลเชื้อเพลิงเป็นลิตรหน่วยต่างกันเพราะฉะนั้นต้องเขียนหน่วยกำกับ เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบคือ ห้าสิบกิโลเมตรต่อสี่ลิตรนะครับ ข้อสาม นักเรียนชั้นป หก จำนวนหนึ่งห้องมีนักเรียนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนถ้าครูจะเขียนอัตราส่วนของจำนวนชั้นป หก ต่อนักเรียนหนูดูจำนวนห้องเป็นห้อง กับคน ข้อนี้จะเขียนอัตราส่วนได้เท่าไหร่เอ่ยไหนลองคิดก่อนสิครับ คำตอบนะครับก็คือหนึ่งต่อยี่สิบเอ็ดแต่เราใส่หน่วยกำกับไปแล้วก็จะเป็นหนึ่งห้องต่อยี่สิบเอ็ดคนไหนทำถูกไหมครับถ้าทำไม่ถูกถ้าทำถูกเก่งมากเลยครับถ้าทำไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการทดสอบหนูจะได้เก่ง ต่อไปนะครับครูจะขอเสริมความรู้ในการทำสบู่เหลวจาก ตะไคร้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดเทอมมาหนูจะได้มีโอกาสทำสบู่แต่เดี๋ยวครูจะเอา ส่วนผสมกับสรรพคุณของตะไคร้มาแนะนำก่อนนะครับผม นี่คือรูปของตะไคร้นะครับที่เราเราอาจจะเคยเห็นหรือ ไม่เคยเห็นแต่ครูว่าพวกเราต้องเคยเห็นแหละแต่แค่เราอาจจะไม่รู้เฉยว่าเนี่ยคือต้นตะไคร้นะครับผมเนี่ย เนี่ยคือต้นตะไคร้อันนี้คือที่เราหั่น เวลาเราหั่น หั่นมาทำอาหารนะครับบางคนเนี่ยอาหารต้นตะไคร้ อันนี้คือต้นมันทั้งต้นนะครับเนี่ยจะมีใบมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้คือรูปของต้นตะไคร้ อ่ะต่อไป ตะไคร้คืออะไรตะไคร้นะครับเขาบอกว่าจัดเป็นพืชล้มลุกตระกูลหญ้าอ่าหนูดูจัดเป็นพืชล้มลุกตระกูลหญ้า มีลักษณะใบเรียวนะครับมีขนหนามเป็นสมุนไพร ที่นิยมนำประกอบอาหาร และเป็นยารักษาโรคในในไทยอยู่แล้วนะครับผมโดยตะไคร้เนี่ย แบ่งออกเป็นหกชนิดก็คือตะไคร้หอมตะไคร้กอตะไคร้ต้นตะไคร่น้ำตะไคร้หางนางและตะไคร้หางสิงซึ่งไอ้ตะไคร้เนี่ยทั้งหกชนิดเนี่ยครูหารูปประกอบไม่ได้นะครับ รูปแรกที่เราดูจำได้ไหมที่เราเห็นสไลด์ก่อนหน้าเมื่อกี้ก็คือจะเป็นตะไคร้หอมนะครับ ทีนี้ตะไคร้เนี่ยนิยมปลูก เอ้ยไม่ใช่ขอโทษนิยมปลูกในบ้านเราอยู่แล้ว โดยตะไคร้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ใน ห้า ประเทศนะครับ ก็คืออินโดนีเซีย อินเดีย พม่า ศรีลังกา และไทยนะครับ ห้า ประเทศนี้ที่ที่เป็นรูปธงจำไว้ อินเดีย สิงอินโดนีเซีย พม่า ศรีลังกา ไทย เนี่ยจำห้าประเทศนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมีทดสอบ อ่า ทีนี้มาเป็นสรรพเอ่อสรรพคุณของต้นตะไคร้นะครับ ถ้าเป็นทั้งต้นนะครับ ก็คือจะแก้หวัดปวดศีรษะ แก้ไอ แก้ท้องอืด เอ่อช่วยทำให้เจริญอาหาร แก้ท้องเสีย แก้ปวดเมื่อย แก้ฟกช้ำ แก้โรคทางเดินปัสสาวะ นิ่วอะไรพวกนี้ครับ สำหรับผู้หญิงก็จะแก้ประจำเดือนได้ ในกรณีมาไม่เป็นปกติ แก้โรคหืดอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเป็นใบสดนะครับ ใบสด รูปใบสดอยู่นี่นะครับ ใบสด ใบสดก็คือจะช่วยลดความ เอ่อ ก็จะช่วยลดความดันโลหิตสูง อันนี้คือสรรพคุณของต้นทั้งต้นและใบนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นราก รากก็คือแก้เสียดแน่น แก้บริเวณแน่นหน้าอก แก้ปัสสาวะพิการ บำรุงธาตุไฟ รักษาเกลื้อน ใครที่ไม่ชอบอาบน้ำ เวลามีเกลื้อนขึ้นเนี่ย หนูก็เอารากเนี่ยไปต้มแล้วก็เอามาล้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเฉพาะต้นของตะไคร้ก็จะมีเป็นยาขับลม แก้ผมแตกปลาย ดับกลิ่นคาว นี่ไงที่ที่หนูเวลาเห็นเขาทำปลานึ่งหรืออาหารคาวเนี่ยที่ชอบเอาตะไคร้มามาเป็นส่วนผสมหรือใส่เข้าไปในตัวปลาเลยเนี่ย ตรงนี้แหละช่วยดับกลิ่นคาว แก้หนองใน แก้เบื่ออาหารก็เนี่ยครับ เรื่องสรรพคุณก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของตะไคร้ ต่อมาจะเป็นในด้านของประโยชน์ทางด้านอาหารนะครับ ของต้นตะไคร้ที่ประโยชน์ทางด้านโภชนาการ โดยตะไคร้เนี่ยให้หนูจำไว้เลยว่าตะไคร้เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีแร่ธาตุเนี่ยหลายอย่าง แต่ที่จำเป็นและมีมากในตะไคร้ก็จะเป็นสี่ชนิดนะครับ ก็คือแคลเซียม แคลเซียม แคลเซียมคือตัวไหนนี่ไง แคลเซียม แคลเซียมก็คือบำรุงกระดูก ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสคือพวกนี้ครับ ก็คือบำรุงพวกเส้นเลือดอีกทีนึง เหล็กนี่ไงได้มาจากพวกอาหารสัตว์ เนื้อสัตว์นะครับ ช่วยบำรุงเลือดนะครับ วิตามิน เอ เนี่ยบำรุงสายตานะครับ นี่คือจะมีธาตุ เออขอโทษ จะมีเกลือแร่ในตะไคร้จะมีเกลือแร่ที่จำเป็นอยู่สี่อย่างก็คือแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน เอ ให้หนูจำไว้ ต่อมานะครับในทีนี้ส่วนผสมในการทำสบู่จากตะไคร้ก็จะมีเจ็ดอย่างดังนี้นะครับ ก็คือหัวเชื้อทำสบู่ หนึ่ง กิโลกรัม แอมโมเนียซัลเฟต ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม สารเพิ่มฟองและความหนึบกับสบู่ ห้าสิบ กรัม สารกันเสีย หนึ่ง ออนซ์ โซเดียมคลอไรด์ สามร้อยห้าสิบ กรัม ตะไคร้ สาม กิโลกรัม น้ำสะอาด แปด ลิตร เนี่ย ครูทีเนี้ย ไอ้ส่วนผสมตรงเนี้ย ครูจะเอาส่วนผสมตรงเนี้ยมาทดสอบโดยการให้เราเขียนอัตราส่วนนะครับ เอามาดูกัน อ่ะหนูดูข้อหนึ่ง ส่วนผสมในการทำเชื้อ หัวเชื้อสบู่หนึ่งเหลวหนึ่งกิโลกรัมกับน้ำตะไคร้ เอ้ยขอโทษลูกไม่ใช่น้ำตะไคร้ ตะไคร้สามกิโลกรัม เราจะเอามาเขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไง หนูดู หนูดูก่อนขั้นแรกหน่วยเห็นไหมกิโลกรัมกับกรัมหน่วยเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขียนเปรียบเทียบอัตราส่วนได้คือเป็นหนึ่งต่อสาม โอเคไหมการหัวเชื้อ หนึ่งต่อสามแค่นี้ ข้อสอง หนูดูสารเพิ่มฟอง และความหนืดของสบู่ห้าสิบกรัมกับน้ำสะอาดแปดลิตรหนูดูก่อนนะ กรัมกับลิตรหน่วยต่างกันเพราะฉะนั้นหนูต้องใส่หน่วยกรัมกับก็จะเป็น สารเพิ่มฟองและความหนืดกับสบู่ ต่อน้ำสะอาดก็คือห้าสิบกรัมต่อแปดลิตรอันนี้มีใครงงไม่รู้ไม่น่างงนะลูกอันนี้ไม่ยากก็คือถ้าเป็นหน่วยเดียวกันหนูก็เขียนหน่วยกำเขียนไปเลยไม่ต้องใส่หน่วยกำกับ ถูกไหมลูกเนี่ย คนหน่วยเดียวกันก็ใส่ไปเลยตัวเลขแต่ถ้าหน่วยต่างกัน หนูก็ระบุ หน่วยด้วยแค่นี้เอง ทดสอบอีกหนึ่งข้อนะครับ ส่วนผสมของโซเดียมคลอไรด์สามร้อยห้าสิบกรัมกับแอมโมเนียมซัลเฟต ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เราจะมาเขียนเป็นอัตราส่วนของโซเดียมคลอไรด์ต่อแอมโมเนียซัลเฟตจะได้อย่างไรหนูดูนะสามร้อยห้าสิบกรัม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม กรัมกับกิโลกรัมอ่ะครูให้เวลา อ่ะ คำตอบคือสามร้อยห้าสิบกรัมต่อ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมถูกไหมเอ่ยถ้าถูกก็เก่งมากครับอ่ะเรียนวันนี้จบแล้วนะครับมีแค่นี้ก็ต่อไปก็จะเป็นแบบทดสอบโดยครูจะส่งลิงก์นี้ไว้ให้ ให้พวกเราเข้าไปทำ ส่งภายในวันพุธที่แปดกันยาไม่เกินสามโมงนะครับผมสิบมีแค่จำนวนสิบข้อ การเรียนวันนี้ก็มีเท่านี้ครับอ่ะสรุปก่อนสรุปก่อนไป อัตราส่วนก็คือการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ โดยจะมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ถ้ามีหน่วยเดียวกันหนูไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับ แต่ถ้าหน่วยต่างกันหรือไม่ใช่หน่วยเดียวกันหนูต้องระบุหน่วยกำกับต้องระบุหน่วยกำกับนะครับผม แค่นั้น เรื่องสำคัญเรามีแค่นี้ครับวันนี้แล้วการเรียนวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ขอบคุณครับ